สวัสดีครับ สวัสดียามเย็นครับท่าน ผมวันนี้จะให้ดูอะไรครับ ถนนสองสองสี่สามนะครับ ซึ่งอยู่เขตเทศบาลเมืองปากช่องเนี่ยแต่ว่ามันเป็นสองสองสี่สาม ยามเย็นแบบนี้ก็จะมีรถจักรยานนะครับซึ่งเขาออกกำลังกายกันเนี่ย นะ ถนนสองสองสี่สามเนี่ยมันไม่มีไหล นะครับสองสองสี่สามเนี่ยมันไม่มีไหลนะครับคนออกกำลังกายก็ใช้ปั่นจักรยานไต่เส้น ถ้าถ้าเราจะช่วยเขาเราก็ช่วยได้สองสามเรื่องครับ ขยายไหลไม่ได้ก็กวาดกวาดไหลให้มันสะอาดนะครับเขาก็ปั่นไต่เส้นลงไปอย่างนั้น นะครับปั่นไต่เส้นก็จะช่วยได้ครับ เรื่องเรื่องง่ายๆแบบนี้ผมว่ากรมทางทำได้ครับ ตัดหญ้าปาด ไหลนะครับไต่เส้น นะครับเนี่ยหินที่มันอยู่มาเขาก็ต้องขึ้นมาอยู่บนถนน รถก็ต้องหลบไปนะครับ ถังขยะครับเทศบาลเมืองเก็บด้วย นะฮะไต่เส้นตรงเนี้ยตรงขอบตรงมุมเนี้ย ผมว่าเรื่องเล็กๆน้อยๆพวกเนี้ยใช้เงินไม่เยอะ แต่ทำได้นะครับ ตัดหญ้าเนี่ยนะเขาตัดกันเองนะครับประชาชนก็ตัดกันเอง แต่กวาดขอบเนี่ย ผมว่าทำได้นะครับทั้งไปและกลับ พอบอกให้กวาดขอบข้างซ้ายเขาก็กวาดอย่างเดียวขวาไม่กวาด ขอบคุณครับ